โอ้ไม่ได้ อ่าโอเค อืมได้อยู่พี่วันที่สี่เมษา สี่เมษาเลยอ่ะนานมากเลยนะ เจอกัน ดีนะที่ผมยังมีช่องนี้อยู่อ่ะทุกคนน่ากลัวมากเลย คือแบบของยังไม่หมดเลยเออเครียด คือของมามาล็อตนี้เยอะมากเลย เอออย่าลืมใช้ใช่ครับปักแตก ปักแตก เสียใจอ่ะ <laughs> ทำไมเกิดแต่กับเราเกิดแต่กับคนขยัน จะเป็นเพราะน่าจะเป็นเพราะจริงเหรอครับมันน่าจะเป็นเพราะของนี่แหละไปพูดอะไรนู่นนี่นั่น อืม ไม่เป็นไรหรอกยังไงยังไงผมก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับทุกคนฝากฝากด้วยนะครับอุตส่าห์แบบเออเอา TikTok นั้นไว้ลงรูปลงอะไร อันนี้เอาไว้แบบสำรองนะอันนี้คือแบบ คือไม่ได้คือช่องนี้อ่ะไม่ได้ตั้งใจจะแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะแบบเอาไว้อะไรมากไว้สำรองแบบท้ายๆเลยอ่ะ จนมาเห็นกับตา หัวจะปวดแข่งกันบินแล้วตะกร้าพี่แพรรี่อ่ะไปทั้งสามอันแล้วนะทุกคน ของพี่แพรรี่ก็ไปจนแบบโอ้พี่แพรรี่ก็ต้องเปิดใหม่อีกฟอก็ต้องเปิดใหม่อีก อืมไม่ครับเมื่อกี้มันเป็นเกี่ยวกับไอ้ อะไร ลามกอะไรอย่างนี้สักอย่างอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ดีนะพี่บอกสร้างไว้เออนั่นแหละ ต่อไปจันอ่ะ อืมน่าจะใช่ครับแต่ว่าดีนะมันแค่ถึงสี่เมษา อืม ขายคนเดียว <laughs> ขายคนเดียวผมก็เหนื่อยสิ เปลี่ยนไปแอปฟ้าดีไหมได้ครับเดี๋ยวผมจะไปแอปฟ้าบ่อยๆหรือจะไปแอปฟ้าละ บ่อยๆ โอเคเดี๋ยวงั้นผมจะไปจัดแจงอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อไว้ก่อนแล้วก็มีช่องแทนซังอีกช่องหนึ่ง ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะลงไปแพ็คเสื้อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดส่งให้เรียบร้อย ให้แบบรวดเร็วทันใจที่สุด ฝันดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ บินครับบินไม่แดงบินแล้ว วันที่สี่ วันที่สี่เมษาเออได้อยู่ได้อยู่ ฝันดีครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันทุกคน สวัสดีครับไม่เป็นไรวันที่สี่เมษาเดี๋ยวไว้ว่ากันเอามันบอกว่าให้ไลฟ์มากกว่าสิบนาที อ่ะเดี๋ยวรอก็ได้ตอนนี้ห้านาทีละ อ่ะหกนาทีแล้วขาดอีกสี่นาทีมันบอกว่าให้ไลฟ์เกินสิบนาทีอะช่องใหม่อะมันถึงจะแบบผ่านหนึ่งเกณฑ์ ไม่เป็นไรเปิดเปิดไปอย่างนี้ก่อน อะไรอ่ะตามใจยากมากจริง TikTok เนี่ย <laughs> ไม่ลงไม่ได้อีกนะเอ็นดูเนี่ยตอนนี้ผ่านแค่เกณฑ์เดียวนะมันให้ไลฟ์ตอนแรกสามสิบนาทีแล้ววันนี้มันให้ไลฟ์อีกสิบนาทีเอ้ยอย่างมา ขอให้ได้จับใบดำโอเคได้ครับเดี๋ยวจะจับให้ได้ใบดำ เดี๋ยวจะเมาให้ฟังวันที่ไปแผ่นดินไหวทุกคน วันนั้นอ่ะมันฟอร์กำลังจะออกมาทำงานใช่ไหมตอนแรกฟอร์คิดว่าถ้าทำงานเสร็จแล้ววันนั้นมันจะได้สบายใจเนาะ แต่ว่าพอมาถึง วันที่แผ่นดินไหวอ่ะคือแบบตอนขับนั่งรถอ่ะปกติจะเป็นคนเมารถอยู่แล้วนิดหน่อยเวลาพี่ไวดี้ขับรถเงี้ยจะปวดหัวนิดหน่อยใช่ไหมทุกคนแต่วันนั้นอ่ะ ไปกับแท็กซี่และแท็กซี่ energy เยอะ energy เยอะมากแบบ พูดไปเรื่อยเปื่อย แป๊บหนึ่ง ไลฟ์มากกว่าสิบนาที เช็คหน้ากิจกรรมตามเป้าหมายการไลฟ์ อ๋อเพิ่งเจ็ดนาทีเออแล้ววันนั้นก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบปวดหัวเพราะว่าเมารถไม่ได้รู้สึกว่าสั่นอะไรมากแต่ว่าก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่า คิดว่าเออเป็นไม่ได้เป็นเพราะแผ่นดินไหวเพราะคิดว่าอาจจะเป็นเมารถนิดหน่อยแต่พอไปถึงปุ๊บ แท็กซี่ก็พาคุยจนเพลินจนไม่รู้สึกอะไรว่าแบบเออว่าแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยไปถึงตรงธนาคารก็มีคนออกมาเยอะวิ่งออกมาเยอะมาก วิ่งออกมาจนรู้สึกว่าเอ้ยเขาประท้วงอะไรวะแท็กซี่ก็บอกว่าน่าจะประท้วงแหละแท็กซี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจนไปถึงปุ๊บห้าแยกลาดพร้าวคนก็วิ่งออกมาตอนแรกก็อะไรวะมีงานอะไรหรือเปล่าคนเยอะจังดาราอะไรมาหรือเปล่าสักพักก็ไม่ใช่ ก็ถามน้องว่าน้องมันเป็นอะไรอะแผ่นดินไหว เขาบอกว่าแผ่นดินไหวก็ตอนแรกก็เฮ้ยตลกตอนแรกอะไรเงี้ยก็ไม่ซีเรียสอะไรมากก็แบบ พากันหัวเราะอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาไปถึงปุ๊บไอ้แทนบอกว่าเอ้ยมาถึงกรุงเทพครั้งแรกก็แผ่นดินไหวเลยเหรออะไรเงี้ยก็ไม่อะไรมากแต่พออยู่ไปอยู่มาสักพักเขาก็เริ่มแบบ แพนิคกันมากอะไรเงี้ยฟอก็เริ่มตกใจแล้วเห็นข่าวอะไรเงี้ยตึกถล่มก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่แบบเออต้องซีเรียสนะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ซีเรียสเพราะว่าแบบตึกถล่มก็มีคนนู่นนี่นั่นอะไรเยอะเลย ก็เลยแบบ ตกใจก็ไม่รู้จะไปที่ไหนตอนแรกก็แพนิคนะเพราะพ่อแม่ก็โทรหาจนรู้สึกได้เลยว่าแบบ ถ้าเป็นอะไรวันนั้นนะก็คือแบบ ก็คนที่เป็นห่วงเราก็พ่อแม่อะไรเงี้ยเนาะน่าจะแบบเป็นห่วงเรามากแต่ว่า ถ้าคิดดีๆอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากอยู่กรุงเทพแล้วแต่ก่อนฟอร์ดจะอยากทำงานอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่า ถ้าถ้าไปทำงานแบบเนี้ยโอเคได้อยู่แต่ถ้าถ้าจริงๆแล้วแบบอยากทำงานเสร็จปุ๊บอนาคตก็อยากมีเงินกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ย อืม ตอนแรกคิดว่าก็คิดว่าไม่กลัวแต่หลังๆก็มันน่ากลัวมากเลยนะเป็นเรื่องที่แบบน่าน่าซีเรียสมากแบบไม่รู้เลยไงก็ตอนแรกคิดว่าเออไม่หนักอะไรขนาดนั้นแต่จริงๆหนักมาก เพราะว่าเราไม่ได้แบบ อยู่ในสถานการณ์ที่เขาวิ่งกันออกมาเงี้ยไปถึงปุ๊บเขาก็ออกกันมาแล้ว จริงน่ากลัวมากแบบพ่อแม่ก็โทรมาจนรู้สึกตัวเองแบบกลัวแล้วแพนิคแล้วตอนนั้นก็คืออยากกลับบ้านเลยอะแต่ว่าไม่ได้จองรถไว้อะไรเงี้ยเงินก็ มันก็จองรถไปแล้วแล้วมันก็กลัวมันก็เต็มอะไรเงี้ย ใช่ ก็กลัวมากเลยนะจนแพนิคแม่โทรมาจนเออจะกลับตอนไหนรีบกลับนะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็เริ่มก็เริ่มแบบอยากกลับบ้านแล้วเริ่มคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ละ เออ น่ากลัว จริงถ้าใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จะไม่ไม่ไม่รู้เลย อืมจนถามจนไปถามเข้าเซเว่นก็ถามว่าพี่ครับเขาแบบ เป็นแรงไหมทางทางนี้เพราะว่าทางผมมาผมมันไม่ค่อยเท่าไหร่พี่เขาบอกเออเขาเขาไหลเลยนะเขาแบบลื่นเขาไหลเลยเขาบอกเนี้ย วิ่งจากชั้นสี่สิบหกไม่หยุดโอ้โห พี่ขนาดฟอร์วิ่งมาแบบเก้าชั้นยังแบบเออยัง เหนื่อยแล้วอ่ะ อ๋อถ้าแบตโทรศัพท์หมดฉุกเฉินขอไปชาร์จที่เซเว่นได้เออแล้ววันนั้นอ่ะผมก็เดินวันนั้นอ่ะผมกลับมา ไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของกรุงเทพก็คือหลงทิศหลงทางไปหมดเลยก็เลยคิดบอกกับแทนว่าแทนกูไม่อยากนั่งอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยเราหานั่งรถทัวร์นั่งอะไรไปไหมอย่างน้อยมันก็แบบเออมีอะไรทำอ่ะ นั่งเปื่อยๆอย่างนี้รู้สึกเออเป็นซึมเศร้าแน่ โอ้ยขอบคุณมากครับพี่และพี่ไอด้า แล้วก็นั่งรถไปถึงบางกะปิ ไม่ได้ถึงบางกะปิคือครึ่งบางกะปิก็ รู้สึกว่าเอ้ยมาไกลแล้วไม่ใช่แล้วก็เลยแบบกลับลงเสร็จปุ๊บก็กลับมารถอีกทีหนึ่งกลับมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วกำลังเดินกลับอะทุกคนแล้วมันไกลมากคือแบบแท็กซี่จะที่กลับลาดพร้าวคืนก็ไกลมากเรียกแท็กซี่แท็กซี่ก็ไม่รับเพราะว่าแบบเขาไม่ไปแล้วทางนั้น วินมอไซค์ขนาดวินมอไซค์ก็ไม่รับอะทุกคนเราก็พร้อมจะจ่ายเงินแต่ก็ไม่รับ แล้วก็เรียกแกร็บอะไรเงี้ยไม่มีใครรับเลยเพราะว่าไกลมากแล้วรถติดแล้วผมก็เลือกที่จะแบบอ่าลองเดินดูพอเดินเสร็จปุ๊บเดินไปเรื่อยๆเหนื่อย เดินไปเสร็จปุ๊บเหนื่อยแล้วแบตโทรศัพท์ตอนนั้นเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก็คือเล่นมาตลอดเกือบทั้งวันแล้ว เสร็จปุ๊บ ใช่แล้วมันก็ติดอยู่แล้วเขาก็ไม่รับไม่อะไรเลยเสร็จปุ๊บผมก็ เดินพอขึ้นรถบัส รถ ทัวร์ รถเมล์ ติด ไปตอนเดินอ่ะรถวิ่งเร็วมากแต่พอขึ้นไปนั่งรถติด ก็เลยโอ้เธอทำไงดีว่ามึงตัดสินใจเดิน เดินไปเดินมาดึก ไปอยู่ตรงตึกที่เป็นเพนกวิน สวัสดีครับพี่พี่เตยไปอยู่ตึกที่เป็นเพนกวิน ก็เลยแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะรีบลงคลิปลงอะไรให้เสร็จเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีแบตอีกทีตอนไหนก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ เออถึงเซเว่น ก็ถึงเซเว่นก็กินก๋วยเตี๋ยวก็เลยเออได้ชาร์จแบตมาอีกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เลยอาที่ทักบอกพี่แพรรี่ว่าเออนี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็รีบ บังเอิญว่ามีรถแท็กซี่อ่ะมาถึงพอดีแล้วตอนนั้นอ่ะเมื่อยขามากไม่ไหวแล้วอ่ะคือมันไม่มีรถรับแต่ดีนะแท็กซี่นั้นเขารับก็เลยแบบเออได้ไป กลับที่พักพอดีขอบคุณพี่บูบี้นะครับผมก็ได้ไปที่พักเสร็จปุ๊บก็บอกพี่แพรรี่ว่าเออไม่ไหวแล้วนอนแล้วอะไรอย่างงี้ก็ นั่นแหละครับก็หมด แม่ก็โทรมาอะไรอย่างงี้ก็เออโอเค พอจะได้คุยอยู่ นั่นแหละทุกคนก็ ก็ ทำให้รู้สึกว่าแบบเอออยู่บ้านสบายใจมากถ้าณตอนนั้นเราอยู่กับพ่อแม่ก็น่าจะดีเอออยู่กับครอบครัวที่บ้านเนี่ย เขาน่าจะหายห่วง แต่ตอนนี้เริ่มเครียดละ TikTok อะ TikTok ไกลไม่ได้เริ่มเครียดละฝากติดตามผมด้วยนะทุกคนช่องใหม่ผม ไว้ไลฟ์แล้วกัน เดี๋ยวจะไปไลฟ์ในแอปฟ้าบ้างวันหลังโอเคเดี๋ยวผมไป